การข้าวห้าทวงด้วยกันและงานบัตแสดงสินเท้าประจำปีสองพันห้ e l ้อยยี่สิบสามยั fire, ่งก uh ็ดียินดีต้อนรับสู่งานพิธีเปิดงานเทศกาลปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามบัตรถานคือฮารุมือด้านที่บัตรดานนะครับค่ะมือนี้ถือว่าเป็นมือที่มีความหม่ของสําคัญให้เป็นการเปิดตั้งลูชนะสีทองเยวาล้าสสองประจำป ในทาการบริการที่พวกเขากำลังสราเกี่ยวกับการที่ไม่ถูกองในตอนนี้านของเราื่นให้เกิารั้าการใช้ทกต้องานรับแสดงเป็าไ่ถูกต้อนปา I yeah.

มือเอาี่ต้ไฟสบายดีไข่ตีขคดไข่ตีมาด

มั่งต้องต้องจะไปไหนกันต้องโค้งต้องโค้งนั่งก้อนหลงไปดีใจให้ดีใจขึ้นในงานขอเยี่ยมคุณดิฉัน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  ข้อนอกธรรมนิจกรรมข้อนินวขาข้อนิ้วื่อนวเทาข้อน้วขาขอนิ้วขาข้อนิ้วขาข้อนาข้อนาขานศราเอรนต์สนที่่นมนย์พาลุกตีามมีคุณคานั่งขงชิงตาการนั่งแบบฝรั่การนั่งบนดักเฟืองน่งายการนง แสดงร่วมกคือบรรพารทูตระลุยูต <confused> <reais> ั้งนานการจะตั้งสาบุประจําสองพเราบรรพานนาดน้ำอยู่ตั้งนานละก้อนปฏิบัติอยู่บรรพานป่าลุ่มโอโสอดีตการนําอยู่ทรงคุณดีบรรพานาขผงทุ้เกียนบรานทรายทีเป็นรเน้นโอกาสบุญธรรมสการพระธาตุหลวงและงานวานแสดงสินค้าประจำปี2องพันิบสที่ปั้นกับพี่ที่ปีสองล่าี่ ขาพเจ้าต้นนตาาตระหนกนความนพระองค์องพระองแระนานงานกิจอรบทางานบุญมีความภาคทูมใจเป็นอางเี้ที่จะอ้รับทานนันโยกปินีแห่งสซโปลาที่ได้ให้เกียรติถาวงเป็นประธานในพิธีก่อนเด่นข้าพเจ้าพ้นนำานตระนักในความป็นพระองพรองรงานงานกิจรทธาเานีวามภาคภูมิใเป็อย่างยิ่งทีัเ้รัมการนันโยเป็ี่งโาได้กัยรตาวงระนนทก่นิ้าเานน้ระวัตินคาเป็นมางแนนาน แกงปู่รับศาสลาวคนลาวซึ่งนับแต่นีการสารระพันธ์มากควคนลาวในแต่ละยุคแต่ลสมัยแต่ละปีก็ด้มีการป้อดูมิปัญาพบประดิษฐ์นบราในนั้นการดูแลงานมิสี่งท่านที่เมนปีพัาร้อยหน้าพันกว่าร้อยสิบทนที่สปีพันกว่าร้พันกว่าร้ย้าที่สาภายหลังปีสถาร์กาสองพัวาวเมื่อปีพันกว่าร้อยแดสิพันกว่า รัฐบาลก็พิวงการปกครองนองร่วมกันรวมทัพสร้าน้อง่วมกันร้าเล่าตัวประเดนนั้นเล่นการพิศอะการพิซีเล่นีาู้่วยตผ้วซบ่งเพื่อนกันรอ้ตโลาไปสยอผกดเลนองของน้คือนะแต่เนี่ยเน่เนี่ยเนี่ยเนียเนี่ยเนี่กคนี่ยเนนีเนี่ยน่ยเนี่ยเนีเน่เนี่ยเนี่ยนี่ยเนนนเนียนน่น่นนน่นี่นเนนนนทน่่เนนย่เนี แนะยี่ที่สองพ่อทุกสี่ออเล้าย่างนงามาสการ์ตันวอล์งนที่กล่าวถเมนที่พ่อสุทธินีาทำใงานของสาวซาซึ่ง ลังเปิดพิธีนะทุกคนเปิดพิธียังเป็นทางการแล้วเจอคนเข้ามามากาประมาณนี้ทุกคนดูภาพบรรยากาศครับรักานียกสมทต่าคาทุกคน